สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้บ่ได้เข้าครัวอีกแล้ว วันนี้เราก็มาแกะนี่กล่องพัสดุเหมือนเดิมค่ะพี่น้องจ๋าได้เร็วมากเลยสั่งเมื่อวานวันนี้ได้แล้วค่ะพี่น้องจ๋าส่งมาจาก กรุงเทพมหานครเขตวังทองหลางมาสั่นแกะเลยนะคะว่าพิธีรีตองดอกมื้อนี้ อยากรู้มาดูด้วยกันจ้าพี่น้องจ้าแกะเลยนะคะ นี่ ชึบนี่พี่น้อง เห็นบ่ เมคคาเดเมียด้วยค่ะพี่น้องจ้าถั่วและธัญพืชเพื่อสุขภาพ นี่ค่ะ เมนูวุ้นกะ สายกิน <laughs> มาค่ะพี่น้องจ้าแกะเบิ่งเลยลองกันเลย นี่ เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวได้หาในห้องขาด แต่แกะให้ดูด้วยกันเลยนะคะ นี่ สั่งมาพี่น้องจ้าจาก แอปสีส้มนะคะเด้อลองเข้าไปเบิ่งได้ เอ้ยก็ดังมวนเห็นพี่น้อง เฮ้เลยนะคะ หมดนี่ 198 บาท รวมค่าส่งเรียบร้อย เห็นบ่พี่น้องซูมบ่อยากเข้าไปอีกเกิน อยากพี่น้องบ่เห็น เป็นแมคคาเดเมียนะคะ มาแกะดูกันเลยว่าข้างในเป็นยังไง เอามาหันเมนูอุ่นก็เห็นแนวอันเปิดมันอยู่ ไม่ใส่ ฮะ เนี่ยเปิดไหม นี่เด้พี่น้อง เขาก็จะมีอันนี้แถมมาให้นะคะ นี่เป็นที่เปิดนะคะล่องเลยพี่น้องจ๋าอันนี้198 บาท เห็นบ่พี่น้อง เห็นหน่วยมันบ่นี่มันก็สิเป็นหน่วยกลมๆแบบนี้เนาะค่ะเนาะเขาก็ เอาขึ้นมาให้แม่เลย มันก็จะเป็นหน่วยกลมๆแบบนี้ค่ะพี่น้องจ๋าแล้วเขาก็ให้ที่เปิดมาแบบนี้เขาก็เสียบเข้าไปแล้วก็บิดเนาะเพิ่นเขาว่า เอาคือว่าไป นี่พี่น้อง สิออกมาแบบนี้ กินเลยพี่น้อง แซ่บป่ะพ่อ คือบักบกเนาะ คือบักบกบ้านเฮาพี่น้อง แซ่บเลยล่ะ แข็งมากเลยนะคะ ดูเปลือกมัน เขาถึงมีอันนี้ให้เขาก็เสียม เขาต้องใส่เลื่อยแล้วเนาะนี่ปาดมันมาพ่อ เขาต้องใส่เลื่อยหรือว่าลูกหมุนลูก เขาก็เสียบตรงนี้เข้าไปแบบนี้พี่น้อง แคบแซ่บคือบักบกหลายพี่น้องจ๋าแล้วเราก็บิดเลยนะคะ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้พี่น้อง เป็นลูกขาวๆแบบนี้นะคะ แซ่บของตัวไป เดี๋ยวเก็บให้พอลุงวุ้นจิ้มน้ำพี่น้องพอลุงวุ้นอยู่หลังกล้อง ขอท่าก็จะแซ่บ พี่น้อง มันมีที่แกะให้อย่างดีเขาทำมาให้เรียบร้อยอบมาเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็เสียบลงไปแบบนี้แล้วก็บิดค่ะง่ายๆบิดมันก็สิป้อออกจากกัน น่ะมันบอกพี่น้อง ทางนี้มันก็สิเป็นแบบนี้ ค่ะ รุ่นที่เขาไอ้ กระเทาะเปลือกออกแล้วก็มีได้ค่ะได้แต่ว่าแม่น้องวุ้นหังสร้างเป็นอันนี้เนาะมันจังเสียน ได้แกะอย่าแกะพี่น้องนี่ อร่อย แล้วอีกจักหน่อยก็สิพอแล้วจ้าพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็บ่ได้เป็นคลิปอาหารมารีวิวว่าแม่น้องวุ้นสั่งหยังมาให้เบิ่ง อร่อยนะคะ เราเข้าไปในแอปสีส้มหรือว่าแอปสีน้ำเงินก็ได้นะคะแล้วก็พิมพ์ว่าเมคคาเดเมียจะขึ้นเต็มเลยค่ะกระเทาะเปลือกแล้วก็มีหยังแล้วก็มี อบแล้วก็มีคลุกเกลืออบเกลือก็มี มีถูกราคามีถูกแบบจ้ะ อร่อย เขาท่าพี่น้องจ้ะ มาค่ะพี่น้องจ๋าลูกสุดท้ายแม่น้องวุ้นก็จะลาเลยนะคะเพราะว่ากับว่ามันคลิปอาหารเนาะแม่น้องวุ้นก็มารีวิวสั่งเมคคาเดเมียมาทานเนาะค่ะเนาะ บ่เคยกินพี่น้องเลยลองเบิ่งพอน้องวุ้นเพิ่นอยากสั่งมาให้ซิมเบิ่งแน่ว่าสั่นก็เลยนี่เด้อค่ะบางคนสิว่าขางนั้นมันเป็นแบบใดเป็นแบบนี้เด้อค่ะ อร่อย กรอบอร่อย ไม่หวานนะคะมัน โอเคค่ะพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ขอเกี่ยวกันเด้อพี่น้อง คือบักบกค่ะคือบักบกเลยล่ะบ้านเฮาก็สิว่าบักบก แซ่บอยู่จ้าแซ่บอยู่เป็นของกินเล่นกับแกล้มแห้งสิดีเนาะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะแม่นุ้ยสั่งเมคคาเดเมียแล้วก็มาแกะให้เพื่อนๆ FC ทุกบ้านได้ดูกันว่ามันเป็นยังไงลักษณะยังไงหรือว่าถ้าใครเคยทานก็แชร์มานะคะ ดังม้วนมวนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่น้องวุ้นกับสิขอตัวลาไปก่อนนะคะเด้อจะพบพ้อกันใหม่ในหนาคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งที่สำคัญลืมอะไรค่ะพี่น้องจ๋ากดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่วุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะพบพ้อกันใหม่ในหนาคลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบาย